สวัสดีคนชาวธาตุดินค่ะ ชาวธาตุดินที่มาอ่านความรักความสัมพันธ์ให้คุณนะคะ ปักของวันที่ 11 จนถึงวันที่ 20 พฤศจิกายนนะจ๊ะ เอาละค่ะ ID ไลน์คิมวางไว้ให้เรียบร้อยบนหน้าจอเรียบร้อยแล้วค่ะนะสำหรับคนที่อยากเช็คดวงดูดวงส่วนตัว หรือมีคำถามอะไรอยากจะถามก็ทักกันเข้ามาได้ก็แล้วกันนะคะ ตรงนี้แบบส่วนรวมเพราะฉะนั้นเราจะไม่ดราม่ากันนะจ๊ะ เรื่องราวถ้ามาสลับกันคุณสลับกันเองเลยนะคะ คิมจะอ่านเพียงด้านเดียวเท่านั้นค่ะเอาละจ้ะมาค่ะ คนชาวธาตุดินนะคะ คนที่มีคู่มีประเด็นนะคะ ขอดูหน่อยว่าความสัมพันธ์ของคุณที่ผ่านมาคุณเป็นเช่นไรบ้าง หรือคุณกำลังเจออะไรอยู่ค่ะ มาดูพลังงานของคุณกัน มาดูซิใบแรกได้อะไร ใบแรกค่ะ คุณได้4ไม้เท้าบ่งบอกถึงความสัมพันธ์นะคะนะ ความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้นแต่ว่ามันไม่ได้ดีเท่าไหร่เลยอะนะ Page of Pentacle นะคะ7เหรียญค่ะ มีเดทด้วยนะ เดทกับอะไรขอดูหน่อยนะคะ เป็น The Moon โอเคค่ะ เอาล่ะคิมกำลังมองว่าคนชาวธาตุดินนะคะ ที่ผ่านมานะคะ ความสัมพันธ์ของคุณเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนเพิ่งเริ่มต้นนะคะ เหมือนเพิ่งเริ่มต้นใหม่ แต่ว่าคิมมองว่าคุณเหมือนคุณต้องวิ่งตามคนคนนี้อยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ วิ่งตามยังไงพยายามพูดคุยนะคะ พยายามทักเขาพยายามจะเขาเรียกว่าอะไรคือให้เขารู้ว่าเฮ้ยฉันอยู่ตรงนี้นะอะไรแบบนี้นะคะ คือมันเป็นการวิ่งตามที่คุณก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อย ในการที่จะตามตื้อตามง้อใครตรงนี้แต่คุณก็ยังพยายามอยู่นะคะ ถามว่า ความสัมพันธ์มันคืบหน้าไหม คิมต้องบอกว่าความสัมพันธ์นี้มันหยุดชะงักมาพักแล้วมันหยุดโตอ่ะเขาเรียกว่ามันหยุดโตนะคะ มันแทบจะไม่ชัดเจนกันด้วยซ้ำไปว่า คนเป็นแฟนกันอ่ะมันสมควรจะทำอะไรได้มากกว่านี้ แต่ตรงนี้คิมเห็นความนิ่ง ความเงียบนะคะ การที่จะจบแหละไม่จบแหละไม่รู้ว่าตัวเองอยู่สถานะแบบไหนนะคะ ด้วยความที่ว่า มันมีการคุยกันนะคิมมองอย่างนี้มันมีการคุยกัน แต่ว่ามันเป็นการคุยที่มันไม่ได้อะไรเลยนะคะ ไม่ได้ค่อยได้เจอกัน ไม่ค่อยได้มีความหวานกันทั้งที่มันเป็นความสัมพันธ์ที่มัน เพิ่งเริ่มต้นนึกออกปะมันยังไม่แข็งแรงหรอกความสัมพันธ์เนี่ยมันต้องใช้เวลา แต่ว่าแค่เริ่มต้นมันก็ดูเหมือนคุณต้องเหนื่อยแล้วนะคะคิมก็เลยว่าคุณไม่น่าจะ enjoy เท่าไหร่มี Death ขึ้นกับ The Moon คุณไม่แน่ใจว่ามันจะไปต่อได้ไหมคุณไม่แน่ใจว่ามันจะจบไหมนั่นคือสิ่งที่มันเป็นอยู่ตอนนี้ค่ะ คนชาวธาตุดินนะคะนี่คือสิ่งที่คุณเจออยู่นะคะ ที่นี้คิมมาดูใน part ของเขากันว่าเขาเป็นยังไงนะคะเอาละค่ะเขาได้ Devil เลยนะคะ Devil ในใบแรกนะคะ ใบที่2เขาได้ The Star ได้ Hangman ค่ะ โอเค ได้8ดาบค่ะ ได้ The Empress นะคะ แล้วก็ได้8ถ้วย เอาล่ะคิมว่ามันเป็นนิสัยว่ะนะคิมมองว่ามันเป็นนิสัยว่ะคนตัวเขาเนี่ยคิมมองว่าตัวเขาเป็น Devil เขาน่าจะมีคนเข้ามาหาเยอะมากแล้วเขาทะนงตัวเองค่อนข้างสูงว่าเขาหน้าตาดีนะคะ ตรงๆกันเลยนะคะ ตรงๆกันนี่แหละนะคะว่าเขาดูเหมือนจะทะนงตัวเองว่าเขาหน้าตาดี และเขาก็ไม่เคยขาดความรักเลย ทีเนี้ยเมื่อเขามีความสัมพันธ์เอาเข้าจริง ๆ แล้วเขามีความสัมพันธ์กับคุณเนี่ยคิมมองว่าเขาเลยดูไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่ ด้วยความที่เขาก็เป็นคนแบบนี้คือเขาอาจจะมีคนวิ่งเข้าหาเขาอยู่ตลอดเวลา นึกออกไหมมีคนคอยวิ่งเข้าหาเขาอยู่ตลอดเวลาเขาไม่จำเป็นต้องวิ่งเข้าหาใครนะคะ ทีนี้พอเขามีแฟนเนี่ยเขาจะเอานิสัยเนี้ยมาใช้คิมมองอย่างนั้นนะคะ ตัวเขาเองเป็นคนที่มีปัญหา นะคะ เป็นคนที่มีปัญหาเขาคิดว่าทุกคนจะต้องวิ่งเข้าหาเขาเท่านั้นนะคะ เขาไม่จำเป็นต้องวิ่งตามใครคือ ก็เข้าใจเขาอยู่ว่าเขาเป็นคนนิสัยแบบไหน แต่ว่าเมื่อคนมีแฟนแล้วคิมมองว่ามันน่าจะคนละครึ่งไหม มันน่าจะคนละครึ่งทางไหมอะไรไหมดีกว่านะ เพราะตรงนี้คิมเห็นความไม่ใส่ใจของเขานะคะ การไม่สนว่าเขามีแฟนอยู่ การไม่สนว่าเขาจะคุยกับคุณมากแค่ไหน เขาสนแค่ว่าคุณจะเข้ามาหาเขาเมื่อไหร่ คือเขาเป็นคนนั่งเฉยๆอะนั่งเฉยๆให้คุณวิ่งเข้ามา คุณต้องคลานเข้ามา อะไรแบบนี้ซึ่งมันคงไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ดีมั้งถ้าคิมมองแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดไพ่ตรงนี้ถ้าเขายังแยกแยะไม่ได้ว่าชีวิตเขาโสดกับชีวิตตอนที่เขามีแฟนมันต้องต่างกันนะคะก็คงจะไปด้วยกันยากอยู่ อันนี้เท่าที่คิมเห็นขำๆก่อนนะ คนชาวธาตุดินนะ เอาละค่ะเก็บไพ่ตรงนี้กัน นะคะ แล้วคิมไปที่การเจาะใจคุณนะคะ เอาละค่ะคิมขอเจาะใจคนชาวธาตุดินหน่อยแล้วกันว่า ตอนนี้คุณรู้สึกอะไรยังไงบ้างนะคะ ขอดูหน่อย เอาละค่ะเจาะความรู้สึกชาวธาตุดินกัน คิมได้8ดาบเลยนะคะ7ถ้วยค่ะ2ดาบค่ะ Queen of Swords King of Swords ไพ่เนาะ เขาบอกว่าในใจคุณน่ะคนชาวธาตุดิน คุณน่ะหวังเยอะมากกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณหวังจะเป็นอะไรดีๆ คุณหวังจะทำนู่นทำนี่ร่วมกัน คุณหวังจะเขาเรียกอะไรอะทำอะไรที่มันเป็นแบบเหมือนสองคนในหนึ่งเดียวกันอะไรแบบนี้นึกออกปะสิ่งที่คุณหวังคุณไม่เคยได้เลยนะคะ คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณที่ไอ้ที่คุณหวังมันเยอะไปหรอ หรือว่ามันน้อยไป การพูดคุยกันแทบจะไม่ได้คุยกริยาของเขาเนี่ยนะคะ บางทีการพูดคำจาเนี่ยมันเหมือนคำพูดง่ายๆ แต่มันกินใจไปหมด กินใจทางที่ไม่ดีด้วยคิมมองอย่างนั้นนะคะ คือเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยถนัดที่จะเซฟคำพูดเท่าไหร่อะนะ แล้วเขาก็พูดแบบนี้กับคุณบ่อย ไม่ว่าจะเป็นการปฏิเสธคุณแบบตรงๆง่ายๆโง่ๆแบบที่คุณเฮ้ย อ้อมหน่อยไหมเฮ้ย ใช้คำพูดที่ดีกว่านี้หน่อยได้ไหมตอนนี้คิดว่าในใจคุณน่ะมันไม่ได้มีความสุขแบบที่คุณต้องการ มันไม่ได้มีความสุขแบบที่คุณควรจะเป็นค่ะนะคะบาง part คุณรู้สึกเลยว่าเขาไม่ให้คุณเข้าไปบาง part บางมุมของเขาคุณรู้เลยว่าคุณเข้าไม่ถึงเขาแน่นอนแบบนั้นคุณพยายามเข้าใจเขาแต่คุณก็ไม่เข้าใจเช่นกันณขณะนี้คิมว่าคุณเริ่มที่จะอยากจะหยุดเหนื่อยไม่ได้หยุดความสัมพันธ์นะแต่เหมือนพักอะนะคะเหมือนหยุดพักหยุดวิ่งหยุดวิ่งตามใครคนใดคนหนึ่งอะไรแบบนี้แต่คิมมองว่ายิ่งคุณหยุดวิ่งเท่าไหร่เขาก็ยิ่งหยุดเหมือนกันคือตัวเขาเนี่ยมันเป็นการที่ไม่ respond คุณเลยนะคะพอคุณหยุดปุ๊บแทนที่เขาจะเป็นคนฝ่ายเดิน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 เข้าหาคุณเปล่าเขาก็หยุดนิ่งเหมือนกันนะคะพอคุณเดินเขาก็เริ่มออกเดิน มันเป็นอารมณ์แบบนี้คือคุณไม่มีทางเดินตามทันเขาอย่างแน่นอนนะคะตรงนี้คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะแก้ไขปัญหาพวกนี้ยังไงคุณจะแก้ไขนิสัยเขายังไงหรือคุณจะทำยังไงให้มันดีขึ้นตอนนี้คุณยังมืดแปดด้านอยู่เลยค่ะคนชาวธาตุดินนะคะนี่คือใจของคุณนะคะชาวธาตุดินเนี่ย เอาล่ะต่อไปซิทีนี้คิมจะ อ่านใจเขาให้คุณฟังกันนะคะว่า เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะหรือเขามีความคิดอะไรนะขณะนี้บ้างขอดูหน่อยแล้วกัน ตัวเขาได้6เหรียญค่ะ2ไม้เท้าค่ะ1ไม้เท้าค่ะ The Fool ค่ะ3ถ้วยเอาล่ะนี่คือใจของเขา คิมขอบอกว่า ต้องใช้คำว่า ตอนที่เขาจะตกลงปรงใจกับคุณเนี่ย เขารู้สึกว่าคุณน่าจะเป็นคนที่มันใช่เป็นคนที่เขาจะดูแลได้และเขาคิดว่ามันคงจะไม่เดือดร้อนอะไรในชีวิตของเขาคิมมองอย่างนั้นนะเหมือนกับว่าโอเคคุณเป็นคนน่ารักคนหนึ่งที่เขาสามารถดูแลได้แต่พอเอาจริงๆพอมันมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์จริงจังขึ้นมา เขารู้สึกคิดถึงชีวิตของเขา คิดว่าเขาคิดถึงชีวิตโสดคิดว่าเขาอยากกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมเขาเป็นคนที่ตอนนี้มีความคิดที่เขาไม่อยากผูกมัดกับใครเลยนะคะคือกับคุณเนี่ยคิดมองว่าเขาอยากให้คุณโอเคเราคบกันได้นะเราแบ่งเวลาเจอกันได้นะเราแบ่งเวลาคุยกันได้นะแต่ ให้อิสระต่อกันได้ไหมอะไรแบบนี้คิมมองว่าเขาติดชีวิตโสดเขาติดการสังสรรค์เขาติดอะไรกับ คือชีวิตเขาเมื่อก่อนเนี้ยเขาคิดถึงมันนะคะพอมีแฟนแล้วเนี่ยเขาก็เลยทำไม่ได้นึกออกไหมทีนี้พอเมื่อเขาไม่มีความสุขอะ การไม่มีความสุขนั้นนะเอฟเฟกต์มันโดนคุณเต็มๆนะคะไม่ว่าจะเป็นกิริยาท่าทางของเขาไม่ว่าจะเป็นความคิดของเขาคำพูดของเขานะคะมันเป็นการเหวี่ยงใส่คุณโดยที่มันไม่มีเหตุผล อะไรแบบนี้นะคะ ตรงนี้คิมมองว่าในใจเขาเริ่มจะมีทางเลือกใหม่คือการที่โอเคยังคงคีปความสัมพันธ์เอาไว้ กับคุณไว้ หรือจะต่างคนต่างไปแบบนี้ดีไหมอะไรแบบนี้นะคะ เป็นความคิดที่ค่อนข้างน่ากลัว เพราะว่าคิมไม่เห็นว่าคุณทำอะไรผิดนะคิมยังไม่เห็นว่าคุณทำอะไรผิด คิมเห็นแค่ว่าเขาอยากมีอิสระเท่านั้น ในขณะเดียวกันเขาก็ไม่ได้อยากจะเสียคุณไปซะทีเดียว แต่อีกขณะเดียวกันเขาก็ไม่ชอบผูกมัดกับใครทั้งนั้น อะไรแบบนี้นึกออกปะคือไพ่เขาเนี่ยมันไม่ได้ซับซ้อนมากนะ แต่มันเป็นความอยากหลาย ๆ อย่างนะคะที่เขากำลังเป็นอยู่ และเขาอยากได้มันทั้งหมดอะไรแบบนี้นะคะ เอาล่ะไพ่เขาค่อนข้างน่ากลัวนะคะ ทีนี้คิมขอไป part ของการดูหน่อยละกันว่าวันที่ 11ถึง20 นี้มันจะมีอะไรดีขึ้นไหมกับชาวธาตุดินค่ะ ขอดูหน่อย เอาล่ะจะมาดูวันที่ 11ถึง20 พฤศจิกายนนี้ค่ะว่าคนชาวธาตุดินเนี่ยคนที่มีความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ มีคู่มีประเด็นอยู่ที่กำลังอ่านอยู่เนี่ยจะเป็นไปในทิศทางไหนบ้างนะคะ เอาล่ะค่ะ ใบแรก King of Cup ค่ะ The Hermit ค่ะ 9 ไม้เท้า Eight of Swords Empress ขอขยาย Empress ใบหนึ่งเลย อ่าฮะได้ The Devil เอาล่ะคิมมองว่า ช่วงวันที่ 11ถึง20 เนี้ยสถานการณ์คุณกับเขาเนี่ย มันแทบจะตึงกันทุกวันทุกวัน ตึงขึ้นกันทุกวันทุกวันด้วยความที่ว่าคิมก็เห็นว่าคุณเริ่มที่จะวิ่งตามเขาน้อยลงแทบจะไม่วิ่งตามเขาเลยด้วยซ้ำไป ในขณะเดียวกันเขาก็ยังนิ่งเงียบอยู่นะคะ ยังมีการนิ่งเงียบอยู่แล้วทุกอย่างมันดูตึงไปหมด มันดูเป็นการที่พอได้คุยกันมันกลายเป็นการถามคำตอบคำมันเป็นคำที่เหมือนอ่านแล้วรู้สึกว่ามันเบาบาง มันไม่ได้มีอะไรเลยมันเหมือนการเล่นตอบคำถามกันซะมากกว่านะคะคิมเห็นว่าเขาเป็น The Empress แล้วก็เป็น Devil เขาก็ยังทำนองตัวเองอยู่เหมือนเดิมนะคะว่า อะไรก็ตามคุณก็ต้องเข้ามาหาเขาอยู่ดีนะคะ อาจจะมีช่วงเขาเรียกว่าช่วงที่ 11ถึง20 เนี่ยที่คุณไม่ค่อยได้คุยกัน ที่บทสนทนามันดูแปลกๆไปนะคะ อาจจะมีได้ว่าเขาน่าจะเริ่มที่จะคุยกับใครคนหนึ่งที่จะเข้ามาใหม่ตรงนี้ แต่เป็นการเพิ่งจะเข้ามาหมาดๆด้วยความที่อย่างที่บอกว่าเขาหน้าตาดีเรื่องการมีคนเข้ามามันเป็นเรื่องปกตินะคะ มันก็เลยมีการคุยกับคนใหม่ทำให้ ความสัมพันธ์คุณกับเขามันก็เลยบางลงไปอีกนะคะ มันจะบางลงไปอีกมากๆ มันจะมีปัญหาขึ้นอีกเยอะๆเลยนะคะ เอาเป็นว่านี่คิมอ่านเอาไว้ให้คือวันที่ 11ถึง20 เพราะฉะนั้นคิมจะไม่ไปไกลกว่านี้ เอาเป็นว่าคนชาวธาตุดินจ๋าก็ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะคะ เอาให้ตัวเองมีสติที่สุด แล้วก็ถามตัวเองได้ให้ชัดเจนที่สุดว่าตัวเองจะเอายังไงกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้คิมขอให้คำแนะนำกับคนชาวธาตุดินนิดนึง มาดูคำแนะนำของคนชาวธาตุดินหน่อย คุณได้5ไม้เท้าค่ะ คุณได้ Judgment ค่ะ โอเค คุณได้5เหรียญ5ไม้เท้า5เหรียญเลย คุณได้4ดาบค่ะ คุณได้ Page of Swords เอาตรงๆเขาบอกให้คุณเลิกนะคะ เขาบอกว่าที่ทุกเรื่องมันวุ่นวายยุ่งเหยิงขนาดเนี้ย มันเป็นเพราะเขาไม่สนใจคุณมากพอ มันเป็นเพราะเขาไม่ได้อยากจะมีคุณแบบที่ตอนแรกที่เขาสัญญา อย่างที่เขาเคยพูดเอาไว้ง่ายๆเลยนะคะ ตัวคุณเนี่ย อย่างที่บอกว่าถ้าคุณเริ่มรู้สึกเหนื่อยเมื่อไหร่ เมื่อคุณรู้สึกว่าคุณหยุดพัก แล้วคุณรู้สึกว่าเมื่อคุณหยุดพักแล้วคุณสบายใจ นั่นคือทางออกของคุณ คุณต้องรู้ว่าเมื่อคุณวิ่งตามแล้วคุณเหนื่อยจัง แล้วคุณได้รับอะไร ได้รับความสุขหรือไม่นะคะ หรือว่าเมื่อคุณหยุดพักแล้วคุณรู้สึกสบายใจ แล้วคุณมีความสุขกับตัวเองไหม คุณถามตัวเองดีๆนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าคุณหยุดพักแล้ว แล้วคุณโอเคกับทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ไม่จำเป็นต้องแคร์นะคะ ไม่จำเป็นต้องแคร์เขาเลยนะคะ เลิกก็คือต้องเลิก ถ้ามันไม่ดีมันก็ต้องเลิกนะคะ โอกาสมันมีให้ทุกคนแหละ คิมมองอย่างนั้น ถ้าคุณจะให้โอกาสมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร แต่อย่างที่บอกโอกาสไม่สมควรจะให้พร่ำเพรื่อนะคะ ไม่สมควรจะให้กันทุกคนนะคะ บางคนไม่สมควรได้รับก็มีนะคะ เอาเป็นว่าตามนั้นนะคะ ตรงไหนที่มันไม่มีความสุขไม่ต้องไปอยู่นะคะ ตรงไหนที่คุณรู้ว่าคุณมีความสุขคุณอยู่ตรงนั้น นั่นคือทั้งหมดของคุณค่ะ คนชาวธาตุดินนะคะสำหรับคนที่มีคู่มีประเด็นนะจ๊ะ ทีนี้จ้ะคิมจะไปโหมดของคนโสดแบบมีคนคุยกันนะคะ มาดูคนโสดแบบมีคนคุยค่ะว่าสถานการณ์คุณกับคนคุยของคุณเนี่ยมันเป็นเช่นไรนะคะ คือเป็นคนคุยกันที่ยังไม่ได้ใช้สถานะแฟนกัน ไม่มีสิทธิ์หึงหวงกันอะไรแบบนั้นนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งดูใจกันไปก่อนอะไรแบบนั้น คิมอยากดูว่ามันดีไหมตอนนี้ค่ะ เอาล่ะพลังงานคุณกับเขาได้อะไร สภาพโดยรวมของคุณกับเขา คุณได้ King of Pentacles ค่ะนะคะเอาล่ะค่ะ The Wheel of Fortune ค่ะ Page of Swords ค่ะ 10 ดาบค่ะ 1 เหรียญค่ะ แล้วก็เป็น The Temperance เอาล่ะคิมกำลังมองว่าความสัมพันธ์คุณมันไม่ดีเลย ไม่ดียังไง คืออาจจะอย่างที่บอกว่า ตัวเขาไม่ได้ใส่ใจคุณมากพอ คุณจนคุณรู้สึกได้เลยว่าทำไมดูเหมือนไม่สำคัญวะ ทำไมดูเหมือนไม่ใช่คนพูดคุยกันเลยวะ ไม่ใช่คนที่กำลังดูใจกันอยู่เลยวะ อะไรแบบนั้นนะคะ นะ คิมเห็นว่าคนคนนี้เข้ามาหาคุณโดยที่คุณก็ตกใจเหมือนกันแหละ เพราะว่า เขาน่าจะมีพื้นฐานครอบครัวที่ดี พื้นฐานชีวิตที่ดี pocket money ในกระเป๋าได้เต็มเลยนะคะ คือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะโอเคนะคะ คือ perfect แล้วอยู่ดีก็เข้ามาหาคุณ แต่พอเข้ามาหาคุณแล้วเนี่ยเมื่อเขาได้ทุกสิ่งที่ต้องการแล้วนะคะ ใช้คำว่าเมื่อเขาได้ทุกสิ่งที่ต้องการแล้วคิมหมายถึงเรื่องอย่างว่าด้วยนะคะคิมจะอ่านไม่ตรงๆอย่างนี้แหละนะคะนะเขาก็ดูไม่ค่อยใส่ใจคุณเท่าไหร่ มีการปฏิเสธคุณในบางครั้งนะคะ มีการบอกว่าตัวเองยุ่งบ้างละ ไม่ว่างบ้างละ ไม่ออกไปเจอบ้างไม่ได้บ้างละนะคะ แต่ทุกครั้งที่เขาต้องการเจอคุณคุณต้องออกนะคุณต้องว่างให้เขาเดี๋ยวนี้อะไรแบบนั้นนะคะนะความสัมพันธ์มันเลยดูซ้ายทีขวาทีมันไม่มั่นคงนะการพูดคุยกับคนคนนี้มันไม่มั่นคงเอาเสียเลยนะคะ เพราะว่าเขามีการที่เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ดูไม่ค่อยใส่ใจคุณสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เป็นคนที่พูดที่เอาแต่ใจด้วย เอาล่ะ ต่อไปนะคะคิมจะดูช่วงระหว่างวันที่ 11 ค่ะนะคะจนถึงวันที่ 20 นี้ค่ะว่ามันจะเป็นเช่นไรต่อไปสำหรับคนที่โสดแบบมีคนคุย เอาล่ะจ้ะ คุณได้4ดาบค่ะ ความสัมพันธ์คุณนะเป็น4ดาบนอนตายกันเลยนิ่งเงียบเลยค่ะ ซ้อมตายนะจ๊ะ มี5เหรียญค่ะ โอเค Hierophant ค่ะ1ดาบค่ะ ใบสุดท้ายค่ะ คุณได้ Ace of Wands เอาล่ะคิมจะบอกอย่างนี้นะคะ ช่วงวันที่ 11 ถึง 20 นี้ค่ะ มันจะมีการนิ่งเงียบของคุณ เงียบของคุณทั้งคู่ด้วยนะ ต้องใช้คำนี้นะคะ เงียบจนคุณต้องอยากหาคำตอบแล้วว่า เฮ้ย สรุปเราเป็นอะไรนะคะ 11 ถึง 20 นี้ค่ะ คุณจะรู้สึกได้เลยว่า จบเถิดนะคะ คือจบเถิดหรือว่าเป็นเพื่อนกันดีกว่า คุยกันแบบนี้เราเป็นเพื่อนกันเถอะแบบนั้น จะมีสถานะใหม่เกิดขึ้นมาที่ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบชู้สาว ไม่ใช่การพัฒนาเป็นแฟนแน่ๆนะคะ แต่จะเป็นเพื่อนกันเป็นคนคุยเป็นแค่คนรู้จักกันที่เป็นกัลยาณมิตรกันเท่านั้นคิมบอกให้นะคะ เพราะคุณรู้เลยว่ามันไปต่อไม่ได้ คุณรู้เลยว่ามันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ดีแน่ๆอะไรแบบนี้นะคะ คุณไม่อยากไอ้นี่ด้วยแหละคิมมองว่าคุณไม่อยากเสียโอกาสใหม่ๆของคุณนะคะ คุณอยากเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นที่เขาพร้อมมากกว่านี้มากกว่านะคะ นั่นคือไพ่ของคนโสดแบบมีคนคุยนะคะ ถ้าเกิดว่าคนคนนี้เขาไม่ได้ใส่ใจคุณมากพอ ทิ้งไปก็ไม่เป็นไรคิมมองอย่างนั้นนะคะ อย่างน้อยมันเจ็บอยู่แล้ว ถ้ามันเกิดมันมีความรู้สึกขึ้นมามันเจ็บอยู่แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวมันก็หายตัวเอง เดี๋ยวมันก็หายนะคะ นั่นคือคนชาวธาตุดินสำหรับคนโสดแบบมีคนคุยค่ะ ต่อไป part สุดท้ายนี้คิมจะเปิดให้สำหรับคนโสดสนิทจ้า คนโสดสนิทชาวธาตุดินค่ะ ขอดูหน่อยค่ะว่าที่ผ่านมาคุณใช้ชีวิตโสดแบบไหนนะคะ โสดจริงจังเลยไหม หรือโสดอยากย้ายขึ้นแล้วจริงๆ คือมันไม่มีใครเลยอะไรอย่างนี้ขอดูหน่อย โสดสนิทจ้ะ ได้ King of Cup ค่ะ ได้5เหรียญนะคะ ได้ Queen of Wands ได้ The Empress ค่ะ ได้ Magician นะคะ ใบสุดท้ายของคุณค่ะ คุณได้7ดาบ เอาละค่ะ อันดับแรกเลยคนชาวธาตุดินคุณไม่ชอบคนตื้อนะคะ คุณไม่ชอบคนตื้อจริงๆมีคนเข้ามานะ แต่คุณรู้สึกว่าคุณมีกำแพงนะฮะ คุณค่อนข้างจะมีกำแพงบางๆที่มันสูงมากเลยค่ะ มันบางๆเลยแหละ เหมือนจะเปิดใจแต่ก็ไม่ 100% นะคะ ประเด็นคือคุณไม่ชอบคนตามตื้อตามง้อคุณรำคาญ คุณเป็นคนรำคาญ คุณอยากได้คนที่ perfect เปิดเหมือนปลากระป๋องเปิดแดกได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่มันไม่มี ประเด็นคือมันไม่มี คุณอยากที่จะควานหาคนคนนั้นด้วยตัวเอง แต่ประเด็นคือคุณก็หยิ่งเกินกว่าที่จะไปจีบใครก่อน แบบนั้นนะคะ ชีวิตคุณมันเลยโสด โสดแบบนี้แหละ แต่ถามว่าโสดแล้วมันดีไหมคิมมองว่าคุณมีพร้อม คุณมีความสุขกับชีวิตตัวเองนะคะ คุณมีเงิน คุณมีทอง คุณมีงานที่ดีนะคะ คุณแค่ไม่มีแฟนเท่านั้นเอง ถามว่าคุณเดือดร้อนไหม จริงๆมันก็ไม่ได้เดือดร้อนอ่ะ มันก็ได้อยู่ แต่ว่าบางทีมันก็มีอารมณ์เหงาบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่ถามว่าให้ใครมาตามจีบเอาไหม ไม่เอา ไม่ตื่นเต้น อยากได้เอง อยากหาเอง แต่ขี้เกียจหา อารมณ์จะเป็นแบบนั้นจ้า เอาล่ะค่ะ ทีนี้จ้ะ คิมจะมาดูในช่วงวันที่ 11 ค่ะ จนถึงวันที่ 20 พฤศจิกายนนี้ค่ะ คนโสดแบบมีคนคุย คิมจะดูว่ามันจะมีใครมาทะลวงใจคุณได้ไหม หรือคุณยังจะโสดต่อไป เอาละขอดูหน่อย ใบแรกของคุณ คุณได้ 8 ไม้เท้าเลยนะคะ มีการทักข้อความมา หรือมีคนเข้ามานะคะ อาจจะจากแอปพลิเคชัน หรือจากโลกออนไลน์นั่นเองนะจ๊ะ เอาละค่ะ เป็น The Strength นะ เป็น Queen of Pentacles ค่ะ เป็น The Devil ค่ะ แล้วก็เป็น The Fool อู้เอาล่ะ คิมบอกว่าคุณจะได้มีคนทักมานะฮะ มีคนทักมาหรือมีคนเข้ามานะคะ จากโลกออนไลน์ จากอะไรก็ตามที่เป็นอาการไม่ได้เจอหน้ากันอย่างในครั้งแรกนะคะ มีการพูดคุยกันแล้วคุณรู้สึกว่าอู้ยคนคนนี้ทำไมมันดูแปลกๆ ความแปลกของเขามันดึงดูดคุณมากๆ คิมใช้คำว่ามันดึงดูดมากๆนะคะ การที่เขามีลับลมคมใน การที่เขาพูดจาแปลกๆติดตลกหรืออะไรก็ตาม มันทำให้คุณรู้สึกว่าเขาน่าสนใจนะคะ คนคนนี้ค่ะจะทำให้คุณหลุดจากวงจรชีวิตโสด นะคะ แต่ถามว่ามันดีไหมคิมกำลังมองว่ามันใช้เวลาพัฒนานานมาก ด้วยความที่คุณก็พอมันมีโอกาสที่จะได้คุยกับใครสักคนเนี่ย คุณก็พยายามเจาะหาว่าเขาเป็นคนยังไง จะใช้เวลาในการเรียนรู้คนคนนี้นานหน่อยค่ะ แต่ถามว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีไหม ดีอย่างแน่นอนนะคะ คนชาวธาตุดินจ๋า นี่คือทั้งหมดของคุณค่ะ เอาละค่ะ ธาตุดินจ๋าเจอกันใหม่ในปักหน้าเลยจ้ะ ธาตุต่อไปจะเป็นชาวธาตุน้ำค่ะ วันนี้คิมไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันจ้ะ บ๊ายบาย